ต่อไปนี้เป็นคาถาว่าด้วยความไม่ประมาท ข้อที่สองร้อยสี่สิบ ธรรมอย่างหนึ่งเป็นข้าศึกแก่ความประมาทชื่อว่าความไม่ประมาท บรรดาความประมาทและความไม่ประมาททั้งสองนั้น อาการคือความมัวเมาชื่อว่าความประมาท จริงอยู่พระผู้มีพระภาคตรัสคำนี้ไว้ว่า บรรดาความประมาทและความไม่ประมาททั้งสองนั้น ความประมาทเป็นไฉน การปล่อยการส่งเสริมการปล่อยจิตไปในกายทุจริตก็ดี ในวจีทุจริตก็ดีในมโนทุจริตก็ดี ในเบญจกามคุณก็ดีชื่อว่าความประมาท อีกอย่างหนึ่งความไม่มีการทำโดยเคารพ ความไม่มีการทำโดยจิตต่อความไม่มีการทำไม่หยุดความประพฤติย่อหย่อนความหมดความพอใจ ความทอดทุระความไม่ตั้งมั่น ความไม่ประกอบเนืองๆไม่เสพไม่เจริญ ไม่ทำให้มากในการบำเพ็ญกุศลธรรม ชื่อว่าความประมาท ความประมาทเลินเล่อมัวเมาเห็นปานนั้น เรากล่าวว่าความประมาท บาลีคุตกะวิภังค์จบ อรรถกถาวิภังคปกรณ์ว่าสองบทว่าจิตตสะโวสโคคือ ความไม่ข่มจิตด้วยสติแล้วส่งจิตไปในฐานะมีประมาณเท่านี้เหล่านี้ อธิบายว่าความเว้นจากสติบทว่าโวสคานุปปทานัง ได้แก่การส่งเสริมซึ่งการปล่อยอธิบายว่าความปล่อยจิตไปบ่อยๆการไม่ทำโดยเคารพ ด้วยสามารถแห่งการทำโดยไม่เคารพแก่บุคคลก็ดีแก่ไตยธรรมก็ดี ในการเจริญกุศลธรรมมีทานเป็นต้นเหล่านี้ ชื่อว่าอสักกัจจกิริยตา ฎีกาฉัตถวรรคในเอกนิบาตอคุตตรนิกายว่าการไม่ทำโดยเคารพแก่บุคคลก็ดีแก่ไทยธรรมก็ดีในการประพฤติกุศลธรรม มีทานเป็นต้นเหล่านี้ชื่อว่าอสักกัจจกิริยตา ความมีแห่งความติดต่อชื่อว่าสาตัจจะ การทำโดยมีความติดต่อชื่อว่าสาตัจจกิริยา สาตัจจกิริยานั้นแหละชื่อว่าความมีการทำติดต่อ ความมีการทำติดต่อก็หาไม่ชื่อว่าความไม่มีการทำติดต่อบทว่าอานัตถิตากิริยตาคือ มิใช่ความมีการทำไม่หยุดได้แก่มิใช่การทำเสมอเสมอ ชื่อว่าความ ไม่มีการทำไม่หยุด ข้อที่สองสี่สอง อรรถกถาวิภาคปกรณ์ว่าไม่ใช่การทำไม่หยุดชื่อว่าความไม่มีการทำไม่หยุด ธรรมดากิ้งก่าวิ่งไปหน่อยหนึ่งแล้วหยุดอยู่หน่อยหนึ่งไม่วิ่งเรื่อยไปฉันใด บุคคลใดให้ทานก็ดีทำการบูชาก็ดีฟังธรรมก็ดีบำเพ็ญสมณธรรมก็ดีวันหนึ่งแล้ว ต่อกาลนานจึงทำอีกอาญากุศลธรรมเหล่านั้นให้เป็นไปเนืองนิดไม่ฉันนั้นเหมือนกัน กิริยานั้นของบุคคลนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าความไม่มีการทำไม่หยุด บอกว่าความเป็นผู้ประพฤติย่อหย่อนคือชื่อว่าความเป็นผู้ประพฤติย่อหย่อนเพราะไม่มีความขยันกล่าวคือความทำเสมอเสมอ ความเป็นผู้มีความพอใจด้วยสามารถในความเพียรในการบำเพ็ญกุศลอันวางเสียแล้ว ชื่อว่านิขัตตัดฉันทตา ความเปาเสียซึ่งธุระด้วยสามารถในความเพียรชื่อว่านิกิตาธุรตา อธิบายว่าความเป็นผู้มีใจท้อถอยความไม่มีความตั้งอยู่ในการบำเพ็ญกุศลชื่อว่าอาดะทิฏฐาดัง เดกาเอกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าการไม่ประกอบเนืองๆชื่อว่าอาดานุโยโค ความไม่มีแห่งกิจทั้งหลายมีการเสพมากเป็นต้นในกุศลธรรมทั้งหลายชื่อว่าอาการมีความไม่เสพมากเป็นต้นศัพท์ว่าปมาโทเป็นศัพท์แสดงโดยสรุปศัพท์ว่าปมัชชดาเป็นศัพท์แสดงอาการศัพท์ว่าปมัชชิตัตตาเป็นศัพท์แสดงภาวะ อรรถกถาวิภาคปกรณ์ว่าความเลินเล่อชื่อว่าความประมาทคำว่าโยเอวรูโปปมาโทนี้ชื่อว่าเป็นคำแสดงอาการเพราะความไม่มีที่สุดแห่งกระบวนอรรถและกระบวนพยัญชนะ พระผู้มีพระภาคตรัสอธิบายคำนี้ไว้ว่า ความประมาทที่เราแสดงมาแล้วตั้งแต่ต้นอันเดิมความประมาทแม้อย่างอื่นที่มีอาการอย่างนั้นมีชาติอย่างนั้นอาจถือความนับว่าเลินเล่อด้วยสามารถแห่งอาการเลินเล่อว่า ความบัวเบาด้วยสามารถแห่งความเป็นธรรมชาติบัวเบาเรากล่าวว่าความประมาทก็ความประมาทนี้บัณฑิตพึงทราบโดยลักษณะว่ามีความปล่อยสติไปในเบญจกามคุณเป็นลักษณะมีความปล่อยสติไปในเบญจกามคุณนั้นเหมือนกันเป็นอาการ ข้อที่สองสี่สี่ ในความประมาทและความไม่ประมาททั้งสองนั้น ความประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งอกุศลและเพื่อความเสื่อมแห่งกุศลความไม่ประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกุศลและเพื่อความเสื่อมแห่งอกุศลด้วยเหตุนั้นในฉัตรทวรรคแห่งเอกนิบาตอคุตตรนิกาย พระผู้มีพระภาคจึงตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายเราไม่พิจารณาเห็นธรรมแม้สักอย่างหนึ่งอื่นอาจเป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ดีเป็นเหตุเสื่อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วก็ดีเหมือนความประมาทนี้นะภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเพราะว่าเมื่อบุคคลประมาทแล้วอกุศลธรรมทั้งหลายอาจยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นและอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป และตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเราไม่พิจารณาเห็นธรรมแม้สักอย่างหนึ่งเอินอาจเป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายอาจยังไม่เกิดขึ้นก็ดีเป็นเหตุเสื่อมแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วก็ดีเหมือนความไม่ประมาทนี้นะภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเพราะว่าเมื่อบุคคลไม่ประมาทแล้วกุศลธรรมทั้งหลายอาจยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ข้อที่สองสี่ห้าอรรถกถาแห่งสูตรทั้งสองนั้นว่า มนาคามเหล่านั้นวินิจฉัยในคำว่ายะถายะทาภิกขเวปมาโทนี้ดังต่อไปนี้บทว่าภิกขเวเป็นอารัปปนะความว่าความประมาทนี้ฉันใด อาการแห่งความมัวเมาชื่อว่าความประมาทคำว่าอุปดาจากกุศลธรรมาปริหายาตินี้พระผู้มีพระภาคตรัสด้วยสามารถแห่งฌานและวิปัสสนา ก็เมื่อมรรคและผลเกิดขึ้นคราวเดียวแล้วชื่อว่าความเสื่อมอีกย่อมไม่มีความไม่ประมาทบัณฑิตพึงทราบโดยความพิสดารด้วยสามารถแห่งความเป็นปฏิปักษ์ต่อความประมาท ในการแห่งสูตรทั้งสองนั้นว่าบทว่าอิทาเป็นบทแสดงด้วยความคาดเคลื่อนแห่งลิงอีกอย่างในบทว่าอิทางด้านเป็นบทนิบาตเหมือนอย่างบทอิทางในศัพท์ทั้งหลายว่ายะที่ทางเป็นต้น พระเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าอายาวปบาโตติอัตถ การถือความเลินเล่อชื่อว่าอาการแห่งความมัวเมาพระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าความประมาทเป็นธรรมมีโทษด้วยบทว่าปริหายาตินี้ บทว่าปริหายาตินี้นั้นทรงแสดงด้วยสามารถแห่งโลกียธรรมหาทรงแสดงด้วยสามารถแห่งโลกุตตรธรรมไม่เพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าอุปาดาละอิทาเป็นต้น บุคคลย่อมมัวเมาด้วยธรรมด้านหามีได้เหตุด้านธรรมด้านจึงชื่อว่าอัปปมาทธรรมอันไม่ใช่ธรรมเป็นเหตุมัวเมาคือธรรมอันเป็นปฏิปักษ์ต่อความประมาทได้แก่ความไม่อยู่ปราศจากสติคำว่าไม่ประมาทด้านโดยเนื้อความเป็นชื่อแห่งสติอันตั้งมั่นอยู่เป็นนิจส่วนความประมาทบัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นจิตุบาท ส่วนอกุศลเป็นปฏิปักษ์ต่อสติหรือสติและสัมปชัญญะด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าบัณฑิตพึงทราบอัปปมาทโดยพิสดารด้วยสามารถแห่งความเป็นปฏิปักษ์ต่อความประมาท ความไม่ประมาทนี้มีอุปการะมากและในธรรมหาโทษมิได้เพราะเป็นไปแบบเพื่อยังกุศลให้เกิดขึ้นด้วยประการฉะนี้ด้วยเหตุนั้นพระธรรมเสนาบดีเมื่อจะแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายธรรมอย่างหนึ่งมีอุปการะมากธรรมอย่างหนึ่งมีอุปการะมากเป็นไฉนคือความไม่ประมาทในกุศลธรรมทั้งหลายธรรมอย่างหนึ่งนี้เป็นธรรมมีอุปการะมากบาลีทสุตตรสูตรมาในปาติกวรรคอรรถกถาทสุตตรสูตรนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้นพระเถระกล่าวความไม่ประมาทซึ่งมีอุปการะเป็นประโยชน์ทั่วไปด้วยบาลีว่าอัปปมาโทกุสเลสุธรรมเมสุจีอยู่ชื่อว่าความไม่ประมาทนี้มีอุปการะมากในธรรมทั้งปวงที่ชื่อว่าเป็นกุศลธรรมเพราะอาจว่าหาโทษมิได้คือในการบำเพ็ญศีลในการสำรวมอินทรีย์ในความเป็นผู้รู้จักประมาณในโภชนะในการประกอบเนืองๆซึ่งความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่ ในธรรมเจ็ดประการในอัญญาวิปัสสนาให้ถือ ซึ่งห้อง ในปฏิสัมภิทาสี่มีอัตตปฏิสัมภิทาเป็นต้นในธรรมขันธ์ห้ามีศีลขันธ์เป็นต้นในฐานะและไม่ใช่ฐานะในสมาบัติเป็นเครื่องอยู่อันใหญ่ในอริยสัจในโพธิปักขิยธรรมมีสติปัฏฐานเป็นต้นในวิชาแปดมีวิปัสสนาญาณเป็นต้นด้วยเหตุนั้นนั่นแหละพระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงเปรียบเทียบอัปปมาทนั้นด้วยปมามีพระศาสดาและรอยเท้าช้างเป็นต้น รอยใดเป็นต้นว่าภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายมีประมาณเท่าใดไม่มีเท้าก็ดีสองเท้าก็ดีสี่เท้าก็ดี เท้ามากก็ดีมีรูปก็ดีไม่มีรูปก็ดีมีสัญญาก็ดีไม่มีสัญญาก็ดีมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ดี พระตถาคตบัณฑิตกล่าวว่าเป็นยอดของสัตว์เหล่านั้นฉันใดภิกษุทั้งหลายกุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งนั้นทั้งหมดมีความไม่ประมาทเป็นมูลประชุมลงในความไม่ประมาทความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่าเป็นยอดแห่งกุศลธรรมเหล่านั้นฉันนั้นนั่นแหละ ทรงชมเชยความไม่ประมาทนั้นมีประการต่างๆไว้ในอัปปมาทวรรคในสังยุตตนิกายพระเถระรวบรวมความไม่ประมาทนั้นทั้งหมดด้วยบทอันเดียวเท่านั้นแล้วกล่าวว่าอัปปมาโทกุสเลสุธรรมเมสุก็ความที่ความไม่ประมาทนั้นเป็นธรรมมีอุปการะมากบัณฑิตพึงแสดงแม้โดยอัปปมาทวรรคในธรรมบท แม้ด้วยเรื่องพระเจ้าอโศกก็ควรแสดงได้ความย่อว่าพระเจ้าอโศกทรงสดับคาถาของนิโครธสามเณรว่าความไม่ประมาทเป็นทางอมตะธรรมเป็นต้นแล้วตรัสว่าหยุดเท่านั้นเถิดพ่อพ่อกล่าวพุทธวจนะคือพระไตรปิฎกแก่โยมแล้วทรงเลื่อมใสในสามเณรรับสั่งให้สร้างวิหาร แปดหมื่นสี่พัน แล้วความที่ความไม่ประมาทมีอุปการะมากอันภิกษุผู้บริบูรณ์ด้วยเรี่ยวแรงควรกล่าวแสดงแม้ด้วยพระไตรปิฎกด้วยประการฉะนี้พระธรรมกถึกเมื่อจะนำสูตรหรือคาถาอันใดอันหนึ่งมาเพื่อแสดงความไม่ประมาทใครๆไม่ควรกล่าวว่าถ้าตั้งอยู่ในฐานะอันไม่ควรดาบาเป็นผู้แล่นไปแล้วโดยที่ใช่ท่า ในการชักสูตรหรือคาถามาเพื่อแสดงความไม่ประมาทนี้เรี่ยวแรงและกำลังของพระธรรมกถึกนั่นแลเป็นประมาณข้อที่สองร้อยสี่สิบเก้าฎีกาทสุตตรสูตรนั้นว่าสองบทว่าสัพพัตตกาอุปการกาคือ มีอุปการะแก่ความปฏิบัติชอบอันมีประโยชน์ทั่วไปแล ลำดับนี้พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่าอายาธิเป็นต้นเพื่อจะแสดงเนื้อความนั้นโดยพิสดารบทว่าวิปัสสนาคับพักคัลหาปเดความว่าวิปัสสนาชั้นสูงย่อมแก่กล้าเป็นปัญญาเฉียบแหลมและสละสลวยย่อมสืบต่อด้วยมรรคฉันใดในการเจริญวิปัสสนาอันเป็นส่วนเบื้องต้นก็ฉันนั้นบทว่าอัตตปฏิสัมภิทาติสุคือได้ปฏิสัมภิทาทั้งหลายมีอัตตปฏิสัมภิทาเป็นต้นอันโยคาวจรพึงให้สำเร็จอธิบายว่าเป็นเครื่องเพิ่มพูนและเป็นเครื่องอุดหนุนปฏิสัมภิทาเหล่านั้นแม้บทอื่นจากบทนี้ก็เหมือนใดดีบทว่าฐานาฐาเนสุคือในฐานะและอัฐานะอันบุคคลพึงรู้บทว่ามหาวิหารสมาปัตติยาคือ ในวิหารสมาบัติมีฌานเป็นต้นใหญ่พระอรรถกถาจารย์สงเคราะห์วิปัสสนาญาณทั้งหลายมีฤทธิ์ทางใจเป็นต้นด้วยอธิศัพท์และบทว่าวิปัสสนาญาณาติสุสองบทว่าอัตสุวิชาสุคือในวิชาแปดประการอันมาแล้วในอภัตตสูตรวาจาเป็นเครื่องประกอบว่าด้วยเหตุนั้นแลพระผู้มีพระภาคจึงทรงชมเชยบทว่าดังได้แก่ความไม่ประมาทบทว่าถามสัมปานเดนะคือผู้ประกอบด้วยกำลังแห่งญาณบทว่าที่เป็นตวาคือประการและว่า ความไม่ประมาทมีประการบ้าในการยากุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อมแม้ด้วยประการอย่างนี้มีประการบ้างแม้ด้วยประการอย่างนี้พระอรรถกถาจารย์กล่าวคำว่ายากิจิเป็นต้นเพื่อแสดงว่าการกล่าวชักเหนือความอันเป็นฝักฝ่ายทางมหาโทษไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งมารวมลงในความไม่ประมาทก็ควร ข้อที่สองร้อยห้าสิบอรรถกถาอัปปมาทวรรคในมหาวรรคสังยุตว่าบัณฑิตผู้เห็นความในคำว่าเอวเมวะโขนี้ว่าความไม่ประมาทเป็นตัวการเป็นยอดแห่งกุศลธรรมทั้งมวลเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นยอดแห่งสรรพสัตว์ฉะนั้นถามว่าก็ความไม่ประมาทนั้นเป็นเพียงโลกิยะส่วนกุศลธรรมทั้งหลายเป็นถึงโลกุตระก็มีอันเดิมความไม่ประมาทนี้เป็นกามาวจรเท่านั้นส่วนกุศลธรรมทั้งหลายเป็นธรรมเป็นไปในภูมิสี่ไม่ใช่หรือความไม่ประมาทนี้เป็นยอดแห่งธรรมเหล่านั้นได้อย่างไรแก้ว่าเป็นยอดแห่งกุศลธรรมเหล่านั้นเพราะอาจว่าเป็นเหตุให้ได้จริงอยู่กุศลธรรมเหล่านั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยความไม่ประมาทเพราะเหตุนั้นความไม่ประมาทนั้นจึงชื่อว่าเป็นยอดแห่งกุศลธรรมเหล่านั้นด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสคำนี้ว่าสัพเพเตอัปปมาทมูลกาเป็นต้นอรรถกถาทุติยวรรคในทัศกนิบาตอคุตตรนิกายก็อย่างนั้น ข้อที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดฎีกาสองสูตรนั้นว่าความไม่ประมาท เป็นไปด้วยสามารถแห่งการเว้นธรรมที่ควรเว้นและการยังธรรมที่ควรถึงพร้อมให้ถึงพร้อม ว่า อกุศลธรรมเหล่านี้บุคคลควรละกุศลธรรมเหล่านี้ควรให้ถึงพร้อมดังนี้ชื่อว่าความไม่ประมาทอันเป็นตัวการบทว่าเอโสโยกอัปปมาโทความไม่ประมาทนี้เป็นโลกิยะอย่างเดียวหาเป็นโลกุตระไม่ก็พระอรรถกถาจารย์กล่าวความไม่ประมาทนั่นเองด้วยคำว่าอายาจะเอโส บทว่าเตสาคือแห่งธรรมอันเป็นไปในภูมิสี่ทั้งหลายบทว่าปฏิลาภกัตเถนะคือเพราะอาจว่าเป็นเหตุให้ได้ บทว่าสัตตุหัตถิปทาทีหิคือด้วยประมาณสิบประการเก่าคือพระตถาคตรอยเท้าช้างยอดแห่งเรือนยอดกลาพักจานแดงดอกมะลิพระเจ้าจักรพรรดิรัศมีพระจันทร์พระอาทิตย์และผ้าของชาวกาสีข้อประมาณนั้นทั้งหมดผู้ปรารถนาพึงค้นดูในมหาวรรคสังยุตข้อประมาณด้วยรอยเท้าช้างในมหาวรรคสังยุตนั้นพึงทราบดังต่อไปนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายปัตชาติของสัตว์ทั้งหลายผู้เที่ยวไปบนพื้นปฐพีทุกจำพวกย่อมถือความรวมลงในรอยเท้าช้าง ชาวโลกย่อมกล่าวว่ารอยเท้าช้างเป็นยอดแห่งรอยเท้าของสรรพสัตว์เหล่านั้นเพราะรอยเท้าช้างเป็นเท้าใหญ่ฉันใด ภิกษุทั้งหลายกุศลธรรมทั้งหลายทุกประเภทมีความไม่ประมาทเป็นบุญรวมลงในความไม่ประมาทความไม่ประมาทบัณฑิตย่อมกล่าวว่าเป็นยอดแห่งกุศลธรรมเหล่านั้นฉันนั้นนั่นแหละ อรรถกถามหาวารวรรคสังยุตและทัศกนิบาตอคุตตรนิกายและอรรถกถามหาหัตถิปโทปวสูตรได้บุรปดาตว่าบรรดาบรณะบทว่าชาคลาดาคือผู้มีปกติสัญจรไปบนพื้นปัตตภีบทว่าปาดาดาคือแห่งพวกสัตว์มีเท้ารอยเท้าชื่อว่าปัตตชาติสองบทว่าสโมทาดาคัจฉันติคือย่อมถึงความตั้งลงได้แก่รวมลงบทว่าอัคคมขายติคืออัชชาโลกย่อมกล่าวว่าเป็นเลิศสองบทว่ายติทางมหาตัดเตนะคือรอยเท้าช้างนี้อัชชาโลกย่อมกล่าวว่าเป็นยอดเพราะความเป็นรอยเท้าใหญ่อธิบายว่าหากล่าวว่าเป็นยอดด้วยสามารถแห่งคุณใบ ฎีกามหาวารวรรคสังยุตเป็นต้นดันว่าบทว่าชาคาราดังคือผู้มีปกติเที่ยวไปบนแผ่นดินก็ชาคาราศัพท์ในบทว่าชาคาราดังนี้เป็นศัพท์บรรยายถึงแผ่นดินโดยความเป็นธรรมชาติเสมอกันด้วยความเป็นของแข็งกระด้างหาเป็นศัพท์บอกประเทศอันไกลซึ่งไม่ได้ปรากฏด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าปฐวีตระสัญจารีดังคำว่าสปาทกัปปาดาดังพระอรรถกถาจารย์กล่าวให้พิสดารออกไปเพราะท่านกำลังกล่าวถึงรอยเท้าอยู่ บทว่าสโมทาดาคือซึ่งความเป็นแห่งอันอย่างลงในภายในด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าโอทาดาอุปเขปังอธิบายว่าบุคคลพึงเดาเข้าไปรวมลง ข้อที่สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบสี่ความไม่ประมาทบุคคลควรบำเพ็ญแท้เพราะความไม่ประมาทนั้นเป็นธรรมมีปุการะบ้างด้วยประการชนิดแท้จริงบุคคลผู้บำเพ็ญความไม่ประมาทนั้นย่อมบรรลุคุณมีความไม่กลัวต่อมรณะเป็นต้นด้วยเหตุนั้นในตติยปาณาสแห่งจตุกนิบาตอคุตตรนิกาย พระผู้มีพระภาคจึงตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาทอันภิกษุควรบำเพ็ญด้วยฐานะสี่ภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาทอันภิกษุควรบำเพ็ญด้วยฐานะสี่เป็นไฉนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละกายทุจริตเจริญกายสุจริตและอย่าประมาทในการละกายทุจริตเจริญกายสุจริตนั้นประการใด ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละวจีทุจริตเจริญวจีสุจริตและอย่าประมาทในการละวจีทุจริตเจริญวจีสุจริตนั้นประการใดภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละมโนทุจริตเจริญมโนสุจริตและอย่าประมาทในการละมโนทุจริตเจริญมโนสุจริตนั้นประการใดภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละความเห็นผิดเจริญความเห็นถูกและอย่าประมาทในการละความเห็นผิดเจริญความเห็นถูกนั้นประการใด ภิกษุทั้งหลายในการใดแลภิกษุมาละกายทุจริตเจริญกายสุจริตแล้วละวจีทุจริตเจริญวจีสุจริตแล้วละมโนทุจริตเจริญมโนสุจริตแล้วละความเห็นผิดเจริญความเห็นถูกแล้วในการนั้นเธอย่อมไม่ได้ ในการนั้นเธอย่อมไม่กลัวมัจจุผู้ทำที่สุดซึ่งจะมีในภพหน้าและตรัสว่าภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาทเป็นธรรมรักษาจิตด้วยสติอาภิกษุควรทำในฐานะสี่ตามสมควรแก่ตนภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาทเป็นธรรมรักษาจิตด้วยสติ อาภิกษุควรทำในฐานะสี่ตามสมควรแก่ตนนั้นเป็นไฉนภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาทเป็นธรรมรักษาจิตด้วยสติอาภิกษุควรทำตามสมควรแก่ตนว่าจิตของเราอย่ากำหนัดในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดจิตของเราอย่าขัดเคืองในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองจิตของเราอย่าหลงในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความหลงความไม่ประมาทเป็นธรรมรักษาจิตด้วยสติอันภิกษุควรทำตามสมควรแก่ตนว่าจิตของเราอย่าบัวเบาในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความบัวเบาภิกษุทั้งหลายในการใดแลจิตของภิกษุไม่กำหนัดในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดเพราะจิตของเธอปราศจากราคะแล้วจิตของภิกษุไม่ขัดเคืองในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองเพราะจิตของเธอปราศจากโทสะแล้วจิตของภิกษุไม่หลงในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความหลงเพราะจิตของเธอปราศจากโมหะแล้วจิตของภิกษุไม่บัวเบาในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความบัวเบาเพราะจิตของเธอปราศจากความบัวเบาแล้ว ในการนั้นเธอย่อมไม่สะทกสะท้านหวั่นไหวคลอนแคลนไม่ถึงความสะดุ้งและไม่คล้อยไปตามแม้เพราะคำของสมณะผู้มีวาทะอย่างอื่นเป็นเหตุอรรถกถาฐานสูตรว่าบรรดาบรณาบทว่ายะโตโขคือในการใดแลบทว่าสัมปรายิกัสสะด้านสักว่าเป็นเทศนาก็พระขีณาสพย่อมไม่กลัวต่อมรณะอาจจะมีในสัมปรายภพและในทิฏฐธรรมก็พระขีณาสพนั้นพระผู้มีพระภาคทรงประสงค์ในที่นี้แต่อาจารย์ว่าพวกกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาพระอริยบุคคลแม้ทั้งหมดตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเพราะพระบาลีว่าสัมมาทิฏฐิภาวิตาอรรถกถาอารักขสูตรว่า บทว่าอัตตรูเปนะได้แก่ตามสมควรคือพอสมแก่ตนอธิบายว่าตามความใคร่ต่อประโยชน์ บทว่ารัชนีเยสุได้แก่เป็นปัจจัยแห่งราคะบทว่าธรรมเมสุคือ ได้สภาพทั้งหลายอธิบายว่าได้อิทธารมทั้งหลายใดใดบททั้งปวงบัณฑิตพึงทราบอย่างนี้บทว่านัชฌาพติคือย่อมไม่สะทกสะท้านด้วยสามารถแห่งทิฏฐิ แม้ในบทที่เหลือทั้งหลายก็มีในนี้เหมือนกันหลายบทว่าได้จากปะสมณวจนะเยตุปีฆชติความว่าภิกษุหารับความเห็นของตนแล้วโอนไปด้วยสามารถแห่งทิฏฐิของเขาแม้เพราะถ้อยคำของสมณะทั้งหลายผู้มีปกติกล่าวอย่างอื่นเป็นเหตุไม่แม้ในที่นี้พระผู้มีพระภาคก็ทรงประสงค์พระขีณาสพเหมือนกัน ข้อที่สองห้าหกความไม่ประมาทนั้นเป็นธรรมมีประการบ้างในตามมหาโทษมิได้ทั้งหลายย่อมนำคุณมีความไม่กลัวต่อมรณะเป็นต้นมาให้แก่บุคคลผู้บำเพ็ญความไม่ประมาทนั้นด้วยประการฉะนี้พระเหตุนั้นความไม่ประมาทจึงชื่อว่าเป็นมงคลแม้ในอรรถกถาท่านหมายถึงเนื้อความนี้นั่นแหละจึงกล่าวว่าความไม่ประมาทนั้นชื่อว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุบรรลุกุศลธรรมมีประการต่างๆหรือเพราะเป็นเหตุให้บรรลุอมตะธรรมดังนี้แล้วแสดงบทแห่งพระสูตรว่าเมื่อบุคคลไม่ประมาทเป็นผู้มีความเพียรเครื่องยังกิเลสให้เร่าร้อนและว่าความไม่ประมาทเป็นทางอมตะอย่างนี้เป็นต้นบรรดา บทแห่งพระสูตรทั้งสองนั้นสองบทว่าอปมัตตสะอาตาปิโดนีมาในพระสูตรหลายแห่งอีกอย่างเดิมสองบทนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในวิพุติสูตรในปัจจกนิบาตอคุตตรนิกายว่าเมื่อบุคคลไม่ประมาทแล้วเป็นผู้มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีตนอันสมไปแล้วอยู่จิตอันยังไม่พ้นย่อมพ้นได้หรืออาสวะที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไปข้อที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดอรรถกถาพระสูตรอันมาในอัฏฐกนิบาตอคุตตรนิกายเป็นต้นว่า ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเพราะความไม่อยู่ปราศจากสติชื่อว่าผู้มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสเพราะเผากิเลสด้วยความเพียรชื่อว่าผู้มีตนอันส่งไปแล้วอธิบายว่าผู้มีตนอันแน่วไปแล้วเพราะเป็นผู้ไม่เยื่อใยในกายและชีวิตฎีกาพระสูตรนั้นว่าความเพียรชื่อว่าอาตาปาเพราะอัตว่าเป็นเครื่องเผาและเป็นเครื่องเผากิเลสทั้งหลายเพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าวิริยาตาเปนะอาตาปิโดอธิบายว่าผู้มีความเพียรบอกว่าเป็นสิตัตตัสสะคือผู้มีจิตอันมุ่งไปสู่ความสำเร็จแห่งประโยชน์ตามที่ตนประสงค์ คำอันเป็นคาถานี้ว่าความไม่ประมาทเป็นทางอมตะความประมาทเป็นทางแห่งมัจจุบุคคลผู้ไม่ประมาทแล้วชื่อว่าย่อมไม่ตายผู้ประมาทแล้วย่อมเป็นเหมือนคนตายแล้วพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในธรรมบทก็มี รุกขเทวดาผู้สิงอยู่ที่ต้นมะพร้าวอันมีปลอมเมื่อจะโอวาทแก่พระเจ้าปัญจาลาได้กล่าวไว้ใน พัทธุติรทุกะชาดกในที่สุดแห่งติสานิบาตก็มี ข้อที่สองร้อยห้าสิบเก้าอรรถกถาชาดกนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้นความไม่อยู่ปราศจากสติเชื่อว่าความไม่ประมาทสองบทว่าอมตะปตาคือเป็นทางเครื่องถึงได้แก่เป็นเหตุบรรลุอมตะคือพระนิพพานสองบทว่าวัจจุโนปทาคือเป็นเหตุแห่งมรณะก็บุคคลผู้ประมาทเมื่อไม่สามารถที่จะเจริญวิปัสสนาบรรลุความเป็นผู้ไม่มีปฏิสนธิได้ชื่อว่าย่อมเกิดและตายอยู่ในสงสารร่ำไปเพราะเหตุนั้นความประมาทจึงชื่อว่าเป็นทางแห่งความตายบทว่านะมิยติความว่าบุคคลผู้ไม่ประมาทเจริญวิปัสสนาแล้วถึงความเป็นผู้ไม่มีปฏิสนธิชื่อว่าย่อมไม่ตายเพราะความเป็นผู้ไม่เกิด ในสงสารซ้ำๆซากๆสองบทว่าเยปมัตตาเป็นต้นความว่าข้าแต่มหาราชบุคคลเหล่าใดเป็นผู้ประมาทแล้วพระองค์เพิ่งเห็นบุคคลเหล่านั้นเหมือนคนตายแล้วถามว่าเพราะเหตุไรคนผู้ประมาทจึงเป็นเหมือนคนตายแล้วตอบว่าเพราะเขาไม่ได้ยังกิจให้สำเร็จอธิบายว่าก็ความรำพึงความปรารถนาหรือความตั้งใจว่าเราจะให้ทานจะรักษาศีลจะทำอุโบสถกรรมจะทำกรรมอันดีงามดังนี้ย่อมไม่มีแม้แก่บุคคลผู้ตายแล้วเพราะเป็นผู้ปราศจากวิญญาณแม้บุคคลผู้ประมาทแล้วก็ไม่มีความรำพึงเป็นต้นเหล่านั้นเพราะไม่มีความไม่ประมาทเพราะเหตุใดนี้นั้นแม้ชนทั้งสองประเภทนั้นจึงเป็นเช่นเดียวกันแน่แท้ อรรถกถาธรรมบทว่าแม้ความคิดสักครั้งหนึ่งว่าเราจะให้ทานจะรักษาศีลจะทำอุโบสถกรรม ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ประมาท ซึ่งเป็นคฤหัสถ์ก่อนแม้แก่ผู้เป็นบรรพชิตก็ไม่ได้เกิดความคิดสักครั้งหนึ่งว่าเราจากบำเพ็ญวัดมีอาจริยวัตรและอุปชายวัตรเป็นต้นจะสมาทานธุดงค์ทั้งหลายจะเจริญภาวนาบุคคลผู้ประมาทเหล่านั้นจะมีอะไรเป็นเหตุให้ตายจากคนผู้ตายแล้วเล่า ก็ถามว่าด้วยความไม่ประมาทจบ ข้อที่สองร้อยหกสิบพระผู้มีพระภาคตรัสมงคลสามประการคือการเว้นจากบาปเดิมการสำรวมจากการดื่มน้ำเมาเดิมความไม่ประมาทเดิมด้วยพระคาถาแม้นี้ด้วยประการดังนี้ก็ภิกษุทั้งหลายในบัดนี้โดยมากย่อมสวดตามอำนาจนาคณะว่ารัตติวิแต่นาคณะย่อมไม่ถูกเพราะความที่คำว่า นัสนาทิผาเป็นคำที่อาจารย์ห้ามแล้วในคำนี้ว่าสักคณะและนักคณะย่อมไม่มีแต่หน้าอักษรตัวต้นในบาททั้งหลายที่มีแปดอักษรยักคณะย่อมมีได้แต่หน้าสี่อักษรใดพื้นใดพื้นนั้นชื่อว่าวัตตฉันชักคณะว่ารัตติวิ ด้านแลย่อมใช้ได้เพราะท่านไม่ห้ามแม้ยักคณะว่ารัตติปาย่อมถูกเพราะคำว่า โยนวาและย่อมสมด้วยยักคณะว่าจะทาเบแม้คำเป็นคาถานี้ก็เป็นปัจจยวัตแล ปรดาความแบบคาถาที่หกจบแล้ว ด้วยประการฉะนี้